สวัสดีทุกคนผมครับอยู่กับผมเอง Happy Entity Thailand นะครับอยู่อยู่กับวันนี้นะครับ แล้วเราก็เรามาเชิญแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ชื่อ
อะไรเนี่ย
Bus Gaming
อะไร เนี่ย
Bus Gaming นะครับ เอ่อว่าแต่เขาไปทำอะไรเหรอครับ
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
อ้าว
เฮ้ย
ให้ตายสิดูเหมือนว่าเขาตายก่อนผมซะแล้ว เอิมคุณ Bus Gaming ครับ
ไอ้ไอ้แม่งไรสัตว์กูน่ะเกิดนี่
เจิดเจิดเจิดเออโอเคครับไหนไหนคุณก็เป็นแขกรับเชิญพิเศษของช่องเราแล้ว ก็ คุณต้องการอะไรเหรอครับ
การที่อะไรล่ะก็เล่นนี่ไง
เออโอเค
กูขอโลกขอไปหมดเลยแล้วกันนะ
อืม เออ โอเค
แบบพี่อะไรเนี่ย
ในวันนี้นะครับ
ว้าว
โอ้ทำไมเสียงเกมหายจัง
รอครับอาจารย์ อ่า
เอาล่ะครับคุณบาสเกมมิ่งคุณมีแผนอะไรเหรอครับ
รีบกดรีบกดดิมันช้าไปเนี่ย รีบรีบรีบกดดิช้าไปอยู่เร็ว
อืมคุณได้ยินเสียงอะไรไหมครับ
ๆตรงไหนทำไมทำไมทำไมตรงไหนเนี่ยทำไมเนี่ยโอเค
โอ้เสียงคุณกระตุกมากเลย
กระตุกตรงไหนไม่เคยกระตุก สับกระตุกหรือเปล่าครับ
เปล่านะ
ต้นไม้เป็นคนขุดเองครับผมขุดตรงนั้นเลยครับ
อืม
ต้นไม้คือของผมนะจานเปล่า
ได้เลยคุณบาส
ทำไมทำไมขุดไม่ได้เนี่ยเอ้า
ฮะ
ช่วยด้วยจาน ทำไมขุดไม่ได้
โอเค แล้ววันนี้ลูกศิษย์จะทำอะไรเหรอครับ เหรอเอาทิ้งกูก่อนละ
จะทำอะไรก็สร้างบ้านไงล่ะจะทำไหมล่ะสร้างบ้านเนี่ย
ใช่ สร้างบ้าน สร้างบ้าน สร้างบ้านไว้ก่อน
โอ้ยกระดิ่งแล้วเนี่ย
อืม
แล้วเมื่อกี้ท่านลงหมดอะไรหรอเมื่อกี้
มีอยู่สอง mod นะครับ หนึ่งเลยคือ The Blood Mist และสองคือ The Mimicker Rebirth วี หนึ่ง ซึ่งไอ้ Blood Mist เนี่ยแจกได้แต่ The Mimicker เนี่ย ถ้ากูแจกโดนแบน <laughs> ไม่แจกแล้วบอกไว้กัน
ต้นแม่อะไรเนี่ย แล้วคุณจะมาต้นต้นไม้ที่ผมอยู่ทำไมนะคุณจะไม่เป็นฆาตกรผมนะครับเนี่ย
เออ โอเคครับคุณอยากได้ทำเลตรงไหนในการสร้างบ้านครับ
ก็ใกล้ๆทะเลสาบนะ
อืมหมายถึงทะเลนี่เหรอ
เจ็ดเจ็ด
โอ้ได้เลย
แม่นแล้วแม่นแล้ว เจ้าเจ้าสิเอาปลา
นบ
นกอะไรกูกูกูไม่จักนก กูจักแต่นก
<laughs>
นี่คอยเอาเอาไม้มาแบบเลยนี่คอยเอาไม้มาเยอะเยอะครับดูดูดู
เอ้ยใช่ใช่ใช่ อ่ะเอานี่ไป
แล้วแล้วมันคาบแล้วมันคาบอีกอย่างไรนี่
ก็ใช่อ่ะ เดี๋ยว เลิกตรงนี้แล้วกันไหม เอาไหม
อะไรอะไรอะไร
จะว่าไปคนไปตีเพื่อนร่วมห้องเอ่มเพื่อนร่วมห้องในเซิร์ฟอีกคนหนึ่งเหรอ
อะไรของคุณเนี่ยผมฟังไม่รู้เรื่องตอนเนี้ย
โอ้
ฟังไม่รู้เรื่องเข้าใจไหม
ยูตี้
คุณจะคุณจะมาตรงนี้เลยเหรอ
อืม ก็ไหนบอกจะเอาริมทะเลสาบไงเอ้ยริมทะเลไง
ไม่ตรงนั้นเท่าไหร่
แล้วจะเอาตรงไหน
ตรงนี้สวยเนี่ยตรงนี้สวยตรงนี้เอามาขอไปหาเพิ่มมานะ
เออได้
เฮ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ย
ทีนี้ก็วางโต๊ะคราฟไป
มันขี่ได้ด้วยนะมันขี่มันมันขี่ได้ด้วย เออ
เอ้ยคุณขี่
ไอ้ดิวขี่ตัวนี้ได้
อาบาก้าตรงนั้นทำไมครับ
ไอ้ดิว
ฮะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษนะขอโทษขอโทษขอโทษไอ้หนาว
สงสัยอยู่สงสัยอยู่กับ
จากบักหนาวบักหนาว
<laughs>
เจ้ามาดูนี่เจ้ามาดู
ผมเห็นแล้วครับ
ใครขี่ตัวอีหยังนี่
คุณขี่ไอ้ลามะหรือหรือที่เขาเรียกว่าอัปปาก้าก็ได้ครับโอเค
เฮ้ยมันมันเรามาเราไปขี่เราไป ขี่
What the
นี่กูขี่ ไปขี่ไปขี่ได้
เออใช่ครับ
เราเราขี่มา
ว่าแต่คุณเห็นอะไรไหมครับ คุณเห็นอะไรไหมครับ
เห็นอะไร
มันกำลังจ้องผมอยู่ครับ
เห็นอะไร อะไร
คุณดูองศานี้กันก่อนครับ
อ๋อตอนนั้นอ๋อโอเค
โอเคครับ
โอเค
โอเค เออมันน่า มันคล้าย Man from the Fog เนาะ แต่นี่มันอันนี้นะ The Blood Mist ตามที่บอกไป นะครับ
เออเฮ้ยเราเราเราไปเราเราไปสร้างกันมาดีกว่าไหมเราไปเราไปสร้างกันมาดีกว่า
คุณลองดิครับ โอเค ผม ผมจะสร้างบ้านไว้ก่อน เผื่อแบบ
เอามันหายไปไหนอ่ะ
ฮะ
มันหายไปไหนอ่ะเฮ้ย
เออ
ที่หายไปหายเฉยเลย
หายไปเฉยก็เอิมน่าสงสัยมันน่าจะกลัวคุณมั้งครับ คุณมันเทพเกินไง
โอ้
เออ
เนี่ยเป็นผีกลัวกลัวบ้านเราโอ้เกินไปละ
เออ พวกเรามันตัวตึงเนาะ
นี่บ้านของคุณเนี่ยบ้านคุณสวยขนาดนี้เหรอถามจริง
อืม ทีแรกว่าจะสร้างเป็นหอสังเกตการณ์ไง
อยากได้หรือเปล่าอยากได้อะไรหรือเปล่า
หืม
คุณอยากได้อะไรหรือเปล่าเดี๋ยวผมครับให้ไม่ผมจะมีเงิน
เออ เออ แล้วแต่ผมให้ขวานกับคุณเนี่ยตอนนี้
โอ้ยของวัดโอ้ my god คุณนี่ขวัญแอบ ไม่เอาผมจะซ่อมได้ไงนะครับคุณก็ซ่อมเองนี่เอาไปไปไป
โอเค
คุณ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 เก็บเก็บติดบั๊กแล้วเนี่ย
โอ้จริงด้วย เฮ้ย
แล้วผมจะขึ้นยังไงเนี่ย
เอิม
แล้วตอนนี้คุณทำไม
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน นี่ผมสู้ไก่อยู่นี่ผมสู้กับไก่อยู่
โอ้
แต่นี่คือไก่หรือเป็ด
ไกลแล้ว
คุณจะปุยเลยเร็วเร็วเลย
ใช่
มันจะคำแล้วมันจะคำแล้วเนี่ย
โอ้เยี่ยม ผมผมยังไม่ได้ทันได้ครับประตูเลย
แล้วถ้าเกิดถ้าเกิดมันตกกลางคืนแล้วมันจะมีตัวอะไรเข้ามาหรือเปล่านะครับคุณคุณหนาวมีตัวอะไรเข้ามาหรือเปล่า
อืมไม่รู้สิครับ มันมันมานอกจากมาตามเวลาแล้วยังมานอกจาก อืมมาไอ้พวกนี้ไม่แน่ใจว่าจะมาตามเวลาหรือจะมาตามอันนี้
กูจะเข้าบ้านก่อนละกูเข้าบ้านก่อนละ
โอเคครับ
เฮ้ยคุณคุณเอาเทียนมาจากคุณเอาเทียนมาจากไหนนี่
ฮะ
คุณเอาเทียนมาจากไหน
ไม่รู้
เออดูขอโทษขอโทษ คุณเอาเทียนมาจากไหนนี่
ไม่รู้อ๋ออ๋อคราฟมา
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชาไปขุดไปขุดเหมียงมา
อุ้ยขอโทษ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 
ตีตีอะตีอะ
โทษโทษโทษ เออว่าแต่ควานผมหายไปไหนหมดแล้ววะ
นี่คอยคอยค่า pickaxe มาเต็มเลย
อืมใช่
กวาดคอยให้เดี๋ยวคอยให้ ก็อันนี้อันนี้อันนี้ตัวขับอันนี้อันนี้
โอ้เยี่ยมไปเลยครับ
อ๋อนี่เจ้าด้วย เจ้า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 ที่คุยไหม เฮ้ยเหี้ยโคตรน่ากลัวเลยนุ
ไหน ว้าวดูนี่สิครับ
คุณหนาวครับคุณคุณหนาวคุณหนาวคุณหนาวไม่ไปครับเตียงเหรอ
พัด โอ้ยชิบหาย
เฮ้ย ช่วยกูด้วย ไอ้ดาว
กูต้องลุยคนเดียวเหรอเนี่ย
คุณหนาวครับคุณลงมาครับคุณหนาว ผมมีประตูนะครับมีประตูนะครับ
โอ้ รีบขับประตูเลย ผมเคลียร์ได้อยู่ไม่นาน
เรียกคุณเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
โอ้โอ้ โอ้โหหนึ่งหัวใจ
โอ้โหคุณกลัวคุณกลัวมัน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 บังเหรอเนี่ยโอ้โหคุณช่วยไปไหนครับเนี่ยคุณ
เออพวกมันพังประตูได้ ไหนๆก็ไหนๆละมึงมาดิวะเออมาดิ
แต่นี่คงจะเป็น
สัตว์มึงมาไอ้เหี้ยซอมบี้เหรอ
Minecraft เวอร์ชันเวอร์ชันใหม่ใช่ไหมครับเนี่ยคุณหนาว
ฮะ
คุณหนาว
อะไรครับ
นี่คงจะเป็น Minecraft เวอร์ชันใหม่ที่แบบตรงนี้สามารถพังประตูได้ใช่ไหมครับเนี่ย
อืมดูเหมือนเหมือนเวอร์ชัน beta นี่ดูเหมือนซอมบี้ดูเออขึ้นนะ อืม โอเค
คุณนะครับคุณน่าจะตั้งหน้าต่างเอาไว้นะผมรู้สึกหวั่นๆแปลกก็คืออันนะ
ได้ ว้าว
อันนี้อันนี้คืออันนี้อันนี้คือหมีซอมบี้ครับเนี่ยคุณดาว
ซอมบี้เฉยๆครับพวกมันพวกมันกระจอกอยู่แล้ว
ไอ้ซอมบี้ที่มันที่มันถือถือ ถือที่มันเป็นหอกกันนะ
ครับ โอเค มันเขาเรียกว่าผีพายครับ มัน
ผีพายเหรอ
มัน นั่นแหละ
แล้วตกลงนี่ผมผมจะออกไปได้ยังครับเนี่ยไม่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 มีเตียงนอนเนี่ย
โอ้แย่จัง แบบ
แล้วครับคุณอาเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดตอนเช้าไปขุดเหมืองไหมครับ
ได้
ไปขุดเหมืองนะ
อืมฮึใช่ครับคุณ ไปครับ ไปเลยครับ
ผมโดนปีศาจไล่
โอ้ คุณโดนปีศาจแล้วครับ โอ้ เมื่อกี้ มันมาจากไหนล่ะครับ
อยู่ใกล้ๆบ้านเลย
โอ้แต่ตอนนี้ซอมบี้เต็มเลย
วับเนี่ยโอ้ยช่วยกูช่วยด้วย คุณหายไปไหนของคุณเนี่ยคุณหนาเอาคุณคุณอยู่ไหน
ในบ้าน
ในบ้านนะมันอยู่ใกล้บ้านบ้านคุณเลยเนี่ยผมออกมาเลยเนี่ย
โอ้แย่จัง
เอื้อผมตุยแล้วเอื้อของผมหายเลยเอื้อ
อืมฮึ
คุณดาวคุณจำไว้นะคุณทำให้ผมตาย
โอ้ โทษ อืม ข้างนอกน่าจะอากาศดีนะ เพราะตอนนี้มอนมันหายไปไหนหมดไม่รู้
ที่คุณปล่อยให้ผมต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดนะเมื่อกี้
โอเค เนี่ยสัตว์ประหลาดขอดูข้างนอกหน่อย เช่ สัตว์ประหลาด
โอ้วอลมอง
ผมเจอแล้ว
มองตรวจลาดเราก่อน
ใช่ตัวนี้เปล่า ใช่พวกนี้เปล่า ใช่พวกเขาเหล่านี้เปล่าครับ
คุณครับ
ใช่พวกเขาเหล่านี้หรือเปล่าครับ
พวกคุณมองไอ้ไอ้ไอ้นั่นดีกว่าครับไอ้นั่นน่ะ
ตัวไหนที่คุณโดนฆ่าครับ
กูไม่เห็นนะเป็นตัวที่เป็นสตีฟน่ะนั่นน่ะ
อ๋อโอเคครับ
น่าน่าไปพวกเราไอ้
โอเคครับหนึ่งสองสามเตรียมวิ่งได้เลยนะครับ
ไอ้ครับครับ คุณคุณคุณจะท้าเหรอ ท้าถ้าเกิดคุณท้าผมจะวิ่งลงน้ำนะ
เออ เดี๋ยว
ถ้าเกิดคุณท้าผมจะวิ่งลงน้ำนะทุกคน
ลืมไป กูต่อหกสิบบล็อกก็ได้ดิ
บอกเลยคุณผมจะผมจะวิ่งลงน้ำนะคุณ
อืมมาดิเฮียมึงมีปัญหากูเหรอไอสัตว์มึง มึงเหยมึงฆ่าเพื่อนกูเหรอฮะ
เข้าบ้านก่อนคุณอีกแล้วตอนนี้ผมเข้าบ้านก่อนคุณอีกนะตอนนี้
อืมสัตว์ไอหานี่อีกตัว
คุณอยากจะครับของหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันปีนได้มันปีนได้ อ๋อเดี๋ยวได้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 